มาให้ความรู้กันอีกแล้วนะครับ อ่าเบอร์เติมเงินนะครับ ค่ายไม้ย้ายไป เอ เอส ได้นะครับ เข้าเรื่องนะครับ วิเคราะห์เจ็ดตัวท้ายนะครับ หนึ่งหกสามสองแปดเก้าหนึ่ง เบอร์นี้มีความโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียง นะครับ เด่นดัง ภาวะผู้นำและทันยุคทันสมัย นะครับ แล้วก็มีหนึ่งหกนะครับ คิดละเอียดวางแผนการงานการเงิน แล้วก็เลขน้ำมันพรายเลขมหาเสน่ห์นะครับ หกสามสอง หกสาม ก็สวยเลือกได้สวยสั่งได้นะครับ ขนาดเยอะๆยิงขนาดยิงๆนะครับ ก็ยังมีคนเมตตาอยู่ไม่ขาดนะครับ สามสองคนเข้าหาทุกเพศทุกวัยนะครับ การเงินแรงนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนทำมาค้าขายนะครับ สองแปดก็ไม่เหมาะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับ เหมาะสำหรับนายหน้า ที่ดินอสังหานะครับ เงินก้อนใหญ่เจ้าของธุรกิจ แปดเก้าก็เรื่องของการคุมคนนะครับ อำนาจนะครับ เราขาดเรื่องของบารมีนะครับ มันไม่เหมือนกับเลขห้าสามนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หนึ่งหกสามสองแปดเก้าหนึ่ง เป็นเลขที่ให้ดีเทลเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่นะครับ การเก็บเงินการวางแผนชื่อเสียงนะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว เนื่องจาก เลขหนึ่งหกนะครับ จะไม่เด่นในเรื่องของความรัก จะจะเด่นในเรื่องของการ ทำมาค้าขึ้น หรือว่าการวางแผนการงานการเงินนะครับ สนใจก็ติดต่อก้องเบอร์มงคลนะครับ inbox มาได้เลย ราคาเบอร์นี้ก็ หลักหมื่นนะครับ ขอบคุณครับ